สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศ ก็ยินดีเมิดสู่คู่สู่คนเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ อยู่โคกอยู่ป่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนั้นบ่าวแอก็ได้เข้ามาแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบเฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นเนาะพี่น้อง ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใด แล้วก็ย้ายมาแต่ไสพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอาชีพทำมาหากินจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ข้างๆ บ่าวแอนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสเข้ามาหาเพิ่น แล้วก็สิมาสัมภาษณ์ทางครอบครัวเพิ่นนำเนาะ เพิ่นก็อยู่ข้างๆ บ่าวแอ เอ้า สบายดีหมดทุกคู่สู่คน
สบายดี
สบายดี ผู้ใหญ่ใจบุญหมดทุกคู่สู่คนเด้อ เอาเป็นจั่งใดพ่อ อยู่ซุมื้อนี้มีอาชีพทำมาหากินจั่งใดเนี่ยพ่อ
หากินแบบนี้แหละ หาไม้จุดถ่าน หาขุดไฮ่นา เขาจ้าง
เขาจ้างอะนะ
จ้าง ซื้อข้าวกิน
โอ้ย น้องเพิ่นย้านแน่เนาะ
ย้าน
โอ้ เพิ่นบ่เคยเจอคนหลายบ่ หรือจั่งใด
บ่เคยนะ หากินนี่แหละ
พ่อชื่อหยังพ่อ
สมพร
สมพรเนาะ อายุประมาณจักปีพ่อ
49 ปี ปีนี้
49 ปี อันนี้ทางเมียเนาะนี่เนาะ
เจ้า
เพิ่นชื่อหยังอันนี้กันนะ
นางเปรม
นางเปรมเนาะ อายุประมาณจักปีพ่อ
35 ปี
35 นะ โอ้ ย้านเนาะ เพิ่นย้านเนาะ
ย้านเลย
เอาหยังให้เล่นก็บ่เล่นบ่
ย้านคน ไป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 
ย้านบ่ มันฮ้อนบ่อยู่นี่นะ ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนเลย
น้องเจ้าว่าฮ้อนบ่จักนะ
ว่าน่ะมันย้าน
บ่ มันย้าน
ย้านเนาะ เออ ให้เพิ่นหันหน้าให้เพิ่นก็ได้ เออ เพิ่นย้าน
บ่เคยเห็นเด้
เป็นจั่งใดพ่อมาอยู่นี่ก็แบบ
อยู่นี่ก็อยู่แบบหากินหาอยู่แบบนี้แหละ
หากินหาอยู่แบบนี้เนาะ แต่ว่า
ครับ
ดินอยู่นี่ก็แบบ
ขอดินเพิ่น
ดินนาดินหยังเขาได้เนาะ
จ้ะ ดินลูกจันวาดมาแต่หนองเห็นพุ้น คนหนองเห็น แล้วบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่า แล้วขออยู่นำเพิ่น เพิ่นว่าอยู่รถหลานเด้อ
เออ เพิ่นก็ยังใจดีอยู่เด้เนาะ
ครับ ดีอยู่
ใจดี ใจดีเนาะ
สาธุบุญคุณเพิ่นคือเห็น ให้เพิ่นก็อายุมั่นขวัญยืนคือกัน อยู่ดีมีแฮง
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ขึ้นนั่งอยู่เฮือนไปยัง
ได้ก็ได้
ขึ้นนั่งอยู่เฮือนไว้น้องมันฮ้อน แล้วก็น้องก็ย้านนำพี่น้องเนาะ น้องเพิ่นย้าน <laughs> ย้าน เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ โคกอยู่ป่านี่ล่ะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่มีดินมีดอนอยู่บ้านเนาะพ่อเนาะ ทางเอื้อยได้ก็ขึ้นมานั่งพี้ก็ได้ นั่งอยู่เทิง
มา ขึ้นมา
เพิ่นก็มาอยู่นี่ก็เป็นป่าเป็นดอนเนาะ เพิ่นหาก็เฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เฮาก็เปลี่ยนมุมกันนิดหน่อยเนาะ แต่ก็น้องน้อยเพิ่นก็ย้าน แล้วก็ไอ้นั่น ย้านแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
จ้า
เพิ่นย้าน เพิ่นย้านเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีแต่อยู่กันทั้งผัวทั้งเมียเนาะ บ่ได้ค่อยมีคนหลายแล้วเพิ่นย้านแล้วเนาะ
บ่มี อยู่กับลูกกับเมียนี่แหละ เมียบ่ได้ไปไสแล้ว บ่เป็นหากินหาอยู่
เป็นได้ว่าเมื่อก่อนคือว่าอยู่ทางใต้พุ้น แล้วคือยับขึ้นมาอยู่พี้ พ่อเป็นจั่งใด
ดินอยู่พุ้น บัดลูกเขาบัดโทรบอกมาแต่ประเทศนอก ให้พวกเจ้า เขาเจ้าย้ายหนีซะ เขาสิดุดเฮ็ดสวนมัน
สวนมัน
แล้วเพิ่นดุดบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ได้ดุด
ยังบ่ได้ดุดเนาะ โอ้ย โอ้ย ก็เดี๋ยวบ่าวแอพาเบิ่งรอบๆ ก่อน แต่ว่าน้องน้อยเพิ่นหิวนมเนาะ ก็ปะให้เพิ่นกินนมกินหยังก่อนพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นหิวนมอิหยัง เพิ่นหากะเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หากะเฮ็ดแล้ว เมื่อก่อนนะมันกะบ่อนเก่าเพิ่นอยู่นะ มันกะใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเนาะ บ่าวแอก็เคยเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะต้มหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้ กำลังสิแกงหน่อไม้เนาะ บ่าวแอก็มาขัดจังหวะเพิ่นกำลังสิกินข้าวเที่ยงบ่จักพ่อพี่น้องเนาะ กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะน้องน้อยเพิ่นกะย้านทางบ่าวแอเนาะพ่อเนาะ เพิ่นกะบ่เคยเห็นทางบ่าวแอแน่ เพราะว่าอยู่นี่กะเพิ่นกะอยู่กันครอบครัวสามคนเนาะ พ่อแม่ลูก แล้วกะเป็นได้พ่ออยู่นี่ก็ได้
เออ พออยู่อยู่
พออยู่อยู่เนาะ
ครับ
ก็เห็นว่าเขาเมื่อก่อนนะเขาไล่หนีจากที่เขาบ่ จึงได้มาอยู่นี่พ่อ
จ้ะ เขาไล่หนี
มาอยู่นี่ก็เฮ็ดจั่งใด ดินเขาบ่หรือดินเจ้าเองอะนะ
ดินเขาเด้ นี่บ่มีดินเอง โอ้ คันมีดินเอง บ่อึดข้าวอึดน้ำเนาะ ก่นเอา
ก่นเอาเนาะ ซ่าวเอาเนาะ พ่อเป็นคนบ้านใดพ่อ บ้านนี่บ่หรือบ้านใด
แม่นบ้านนี้ บ้านพู้น บ้านตาลพู้น
บ้านกกตาล
กกตาลปลาไหลพู้น
กกตาลปลาไหลเนาะ
มาสู่เมีย
มาสู่เมีย ลูกเต้าบ่มีบ่พ่อเมื่อก่อนนะ
มี เขาบ่ได้วนบ่ได้วาน เขาปะเขาถิ่มมาแล้ว
ปะเขาถิ่มมาเนาะ
เอาลูกเอาเมียแล้วเขาว่าบ่
แต่ว่าพวกทางดินไร่ดินนา ทางลูกมันเจ้าอยู่ได้ซะมีบ่หรือจั่งใด
มีท่งหนึ่งเขาซื้อ
เขาซื้อเอาเป็นของเขาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ เป็นของเขา พ่อบ่มีว่าซั่น
บ่มีหยังเลย
จ้ะ
แต่ก็
มีแต่หากินจนตาย เว้าซั่นซะ
ເຮັດໄດ້ ເຈົ້າກໍອາຍຸຫຼາຍປານນີ້ແລ້ວເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ລູກກໍຍັງນ້ອຍຢູ່. ເອົາ ຢູ່ນຳກັນໄດ້ຈັກປີແລ້ວກັບເມຍນີ້?
2 ປີ ປີນີ້ແຫຼະ.
2 ปีเนาะ หาก็ได้ลูกน้อยซ้ำ เพราะลำบากเนาะว่า
ໂອ້ ລຳບາກຂະໜາດ ລຳບາກນຳເຂົ້າກິນນີ້ນີ້.
ເຂົ້າກິນ.
ເຂົ້າບໍ່ມີລູກ.
ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍພໍ່ບັດບໍ່ມີໄຮ່ມີນາເນາະ ມັນກໍມີແຕ່ຫາແບບ
ຫາກິນ
ຮັບຈ້າງທົ່ວໄປເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ. ມີຜູ້ຈ້າງແລ້ວໄປຂຸດໃຫ້ນະ. ເຂົາຈ້າງໄຮ່ລະແສນ ໄດ້ແສນໜຶ່ງຊື້ເຂົ້າກ່ອນ. ແສນບໍ່ທັນກິນ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໂອ້ ທຸກຂະໜາດ.
ແສນໜຶ່ງນີ້ກໍໄດ້ປະມານຈັກໂລພໍ່?
ໂອ້ຍ ເຂົ້າດຽວນີ້ມັນແພງນັ້ນ ໂລໜຶ່ງ 7,000.
ໂລ 7,000 ບໍ່?
ເຈົ້າ.
ສົມມຸດວ່າ 50 ໂລນີ້ກໍກິນດົນຢູ່ບໍ່? ໄດ້ບໍ່ເດືອນໜຶ່ງ?
ໂອ້ ໄດ້ 2 ເດືອນປາຍພຸ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ 2 ເດືອນເນາະ ເພາະວ່າຄົນບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ມີແຕ່ສາມຄົນກິນນີ້ ຄົນຍາມກິນນີ້ແຫຼະ. ຕອນເຊົ້າບໍ່ໄດ້ກິນ ໃຊ້ກິນຕອນທ່ຽງກັບຕອນແລງ.
ກິນຫຍັງແຕ່ຕອນເຊົ້າຈ້ະ?
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງເລີຍ ໃຊ້ກິນນ້ຳໃນ.
ໃຜມາ?
ໂອ້ ອາຫານ ນອນຜູ້ດຽວຢູ່
ອ່ະ ກໍໂອເຄ ຕໍ່ກັນເນາະພໍ່ເນາະ. ເພິ່ນກໍມາຢືມໄອ້ ເອີ້ນຫຍັງ ສິ່ວບໍ່?
ສິ່ວ.
ສິ່ວໄປເຮັດໄອ້ຖຽງເນາະ. ເພິ່ນວານໄປເຮັດເນາະ.
ບ້ານດອນປາໄລນີ້ແຫຼະ. ສິ່ວນີ້ກໍສິ່ວເກັບເນາະ ໄປນຳທາງ ພໍດີເຫັນມັນນຳທາງກໍດຶງເກັບເອົາ. ເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນຢືມ.
ແບບເພິ່ນໄປຊ່ອຍນີ້ ເພິ່ນກໍໃຫ້ເຂົ້າໃຫ້ນ້ຳບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ເຂົາໃຫ້ຢູ່ແລ້ວໂລໜຶ່ງ.
ໃຫ້ໜ້ອຍຢູ່ແທ້ນະ ຊິພໍກິນບໍ່ໂລໜຶ່ງເນາະ.
ພໍລະ ກິນແລ້ວເອົາ. ໃຄກໍບໍ່ມີ. ຊຸດນັ້ນກໍຕົ້ມເອົາລູກເອີຍ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ຕົ້ມຫຍັງນະ?
ຕົ້ມເຂົ້ານີ້ແຫຼະ ມັນໄດ້ໜ້ອຍດຽວ.
ເຂົ້າສານບໍ່?
ເຂົ້າສານ. ມັນມາເຕັມຖ້ວຍແລ້ວພາກັນຕົ້ມ ຊວນເມຍຊົດ. ຊົດເອົາເອີຍ ເຮັດແນວໃດເຮົາບໍ່ມີ. ຢາກຊື້ມັນບໍ່ມີເງິນ ຢາກໄປຮັບຈ້າງມັນບໍ່ມີໃຜຈ້າງ.
ອີກຢ່າງກະໜຶ່ງມາກະພໍ່ກະອາຍຸຫຼາຍແລ້ວ ມັນກະແບບ
ເມື່ອຍແລ້ວເຮັດວຽກ ເຈັບໝົດແອວນີ້ ຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳ. ປວດໝົດ ເຮັດວຽກໜັກ ຫາກິນຫາຢູ່ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ ຄັນຢູ່ກໍຊິບໍ່ມີແນວກິນ ກໍສະອອນໝູ່. ເຂົາເຈົ້າໄດ້ກິນໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ໂອ້ ສະບາຍ. ພໍແລ້ວທຸກ ບໍ່ຢາກນີ້ເຈັບ ບໍ່ຢາກນີ້ປວດ ມື້ໄຂ້ເປັນຫວັດກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່. ໄປຫານີ້ແຫຼະ ນັ້ນກໍໄດ້ເຮັດແຫຼະ ເມືອຂາຍ. ຊື້ເຂົ້າມາ ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ເທື່ອລະໂລ. ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຊົມເງິນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ກໍສົມເງິນ ແຕ່ວ່າເຫື່ອແຮງເຮົາຫາໄດ້ເນາະພໍ່ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ກໍມີເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ.
ໝົດເທົ່ານີ້.
ພິກເກືອແປ້ງນົວກໍ
ໝົດເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ຕິບເຂົ້າຕິບນ້ຳ ເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າກໍມີເທົ່ານີ້ເນາະ. ທີ່ຫຼັບທີ່ນອນກະເພິ່ນກໍມີເທົ່ານີ້.
ທີ່ນອນ
ແປ້ນ แป้นเพิ่นนี่ก็มันบ่ได้ดีปานใดเนาะ
บ่ได้ดีแล้ว หาเก็บเอาเด้
เก็บเอาบ่ ที่ว่าแป้นมันห่าง
เก็บปีกไม้เขาถากเอา
มันห่างมันหยังกะ ยุงดั้นอยู่บ่กลางคืน
ดั้นไปกางยุง กางยุงเบิ่งนี่
เพราะว่าอยู่กลางป่าจ้ำ คือสิยุงบ่ให้เว้าเลยเนาะ
บ่ได้เว้าแล้ว กลางคืนนั่งบ่ได้ดอก ใช่นั่งอยู่ในนี่ ไผในกางมุ้ง อยู่ในมุ้ง
ไฟก็บ่มี น้องน้อยอยู่ได้จั่งใด๋ซั่นนี่ บ่ไห้บ่
ไต้ตะเกียง
ไต้ตะเกียง เออ ไต้ มีตะเกียงเนาะ
โอ้ คันบ่ได้ตัวนี้มันบ่อยู่แล้ว
ไห้ได้ เพราะเด็กน้อยถ้ามันมืด โอ้ย มันมืดนั่น ไห้แล้วแหละเด็กน้อยนะ
โอ้
เจ้าก็สานแหสานหยังเป็นอยู่หั่นน่ะ
เป็นอยู่ลูก
เออ
บ่สานเฮ็ดแนวใด เขาอยากได้เด้นี่ อยากได้ข้าวสารเด้นี่
เออ กะได้ประมาณ มันจักโลนี่เพิ่น สมมุติว่าดางตัวนี้เนาะ
จักแหละ เขาว่าจะให้ข้าวสารครึ่งเป๋า
เออ ก็ยังไคอยู่ได้เนาะ
จ้า
ก็ยังไคอยู่ พอเพิ่นว่าครึ่งโล จะว่าครึ่งโลบ่จัก <laughs> บ่ครึ่งเป๋าเนาะ เออ
สิเฮิงอยู่เนาะ ได้ครึ่งเป๋า ข้าวสารมันได้สานตีนมันต่อซื่อๆ เลย
บัดลูกแหลูกหยังมันบ่มีบ่เลย
บ่มีเนาะ บ่มี มันละตกแลงมันก็ได้ข้าวกินเลย หาจ้างซื้อเอา ชุม 100,000 ปลาย
พวกลูกแหหยังมันหั่นนะ
จ้ะ หากินแบบนี้แหละ มากินแบบนี้
ก็บ่ได้เข้าบ้านเข้าเมืองเลยบ่พ่อ คัน
เออ คือคนล้มหายตายเสียแล้วก็เข้าคือกัน
เข้าคือกันเนาะ เออ แต่ว่าเก็บสมาคม สมาคมกับเพิ่นก็มาเก็บนำอยู่บ่ หรือจั่งใด
บ่ เขาบ่ได้เก็บ
บ่เก็บแล้ว เก็บแต่ เพราะว่า
แม่เฒ่า
เออ เพราะว่าเจ้ามันก็บ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มี นี่นั่นเขาช่วยนี่ อันนี้
ที่หลับที่นอนนี่นะ
เจ้า อย่าพอคิดเห็นเพิ่นให้
เออ อย่าพ่อในวัดบ้านในปลาไหลนี่บ่
นาปลาไหลนี่นะ
ก็ยังดีเด้เนาะ
โอ้ บางเจ้านี่ทุกข์เลย บ่มีที่นอนนอน โอ้ บ่มีไว้
เพิ่นมาเห็นบ่
เพิ่นเห็น เพิ่นออกมานี่
เออ เพิ่นออกมาเบิ่งบ่หรือจั่งใด
เพิ่นออกมาเบิ่งหนมเพิ่นมาหาหากไม้บ่จักนำเพิ่น เพิ่นเห็นว่า โอ้ย นอนแบบนี้ เพิ่นเอาให้ไปขาย ฉันก็นอนแต่แป้นคลิงโคลอยู่แล้วก็มี ชาติก็ชาติผู้เดียว ขาดจำลูกเอ้ย เบิ่งคนนี้
ชาตินั่นได้
จ้ะ
ขาดมาแล้วติ
ขาด บ่มี
อันนี้ก็อู่ของน้องน้อยเพิ่นบ่เนี่ย เอาเป็นแยงเป็นหยังนะ
จ้ะ เอาแยง
อยู่นี่ก็มีแต่รับจ้างทั่วไปนะพ่อเนาะ
รับจ้างทั่วไป
หลักๆ สุดก็แม่นข้าวสารนี่ล่ะหนักที่สุดเนาะ
ข้าวสารนี่แหละ
เพราะว่าถ้าบ่มีไฮ่มีนาน่ะ มันยากนะ ลำบาก
ลำบากเนาะ ขนาด
มีแต่เฮามีแต่หาซื้ออีกอย่าง
ในอื่นยามมันเนาะ ชงเชื่อนี่ ลำบากนำข้าวนี่ หมดแล้วก็แล้ว แล้วนี่เขา
ใช้เรือ เรือส่ำใดน่ะ
นี่ลูกนี่ นี่เขาไปซื้อแลงวานนี่
ซื้อจักพันนี่เบิ่งเอาดึง
50,000
50,000 บ่นะ
จ้า หมดตัวนี้ก็แล้วแล้วนี่ สิหาใช้อีก สิได้ไปขุดไฮ่นาพุ้นนี่แหละ
ขุดไฮ่นาอีกบ่
จ้า ยอมกินนี่แหละ
โอ้ย สองคนก็บ่เปลืองปานใดดอกเนาะ
เออ บ่เปลืองปานใด กินได้ มันบ่มี แค่นั้นแหละ
มีแต่ไปขุดนาเขาบ่ เดี๋ยวนี้เขาจ้างบ่
จ้า ยังบ่ได้ไปขุด หาไว้บางเช้านี้
จักไฮ่นะไปขุด
10 ไฮ่
10 ไฮ่พุ้น
ไฮ่ละแสน
ไฮ่ละแสน ป้า พอดีล้านหนึ่งพอดีเด้เนาะ
ล้านหนึ่งก็บ่แม่นผู้เดียว หลายคน
หลายคนบ่
เขาพ่อเฒ่า
แบ่งกันเฮ็ดเด้
เขาลุงตุ้ง เขาบ่ง่าย คันมาเฮ็ดเกิดจุนั่นนี่สิเฮ็ดอยู่ไส เขาก็บ่มีคือกัน
เขาก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
พากันเฮ็ดนำกันหมดเลย ของผมหมด
กะโอเค มื้อนี้ก็ได้มาฟังเรื่องราวทางพ่อเพิ่น กะส่วนหลายกะหลักๆ กะเป็นข้าวสารเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ว่าขาดเหลือที่สุด แล้วกะเรื่องไฟ เรื่องน้ำ เรื่องในได้ใช้ในไสพ่อนี่
น้ำมันใช้หนองเขา
น้ำหนองบ่
จ้ะ
แดง มันก็แดง แดงหรือว่าใสอยู่บ่ หรือจั่งใด
ใสอยู่
ใสอยู่เนาะ บัดน้ำกินเด้ค่ะ
น้ำกินก็พุ้นเลย เขาไปตักอยู่บ้านพุ้น ยามแลง ยามนี้กินทั่วทีป
กินน้ำทั่วทีปเลยบ่เดี๋ยวนี้
ทั่วทีปเลยดิ
โอ้ บ่ย้านเป็นพยาธิบ่ กินน้ำทั่วทีป
บ่ย้าน บ่ย้าน บ่ย้าน
บ่ย้านเนาะ
มันบ่มี
เฮ็ดได้ซะมันบ่มีเนาะ
พ่อก็เป็นหวัด
เป็นหวัด
เป็นหมดสามคน มันบ่มีเงินซื้อยากินนะ
มื้อนั้นก็
พอดีซื้อยาให้ลูกนี่แหละ
มื้อนั้นก็บ่าวแอเข้ามาก็เอาเงินให้เพิ่นเนาะไปซื้อยา แล้วก็บ่าวแอก็บ่ได้มาถ่าย แล้วก็มื้อนี้ก็ตั้งใจมาหาเนาะ
จ้ะ
ตั้งใจมาถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นหากะเฮ็ดไอ้บ่อนเพิ่นอยู่นี่ให้หากะแล้วเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ถืกเขาไล่หนีจากพุ้นมาเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ฮู้เขาสิไล่มื้อใดก็บ่ฮู้เนาะ
จ้ะ บ่ฮู้แล้ว
สมมุติว่าเพิ่นไล่นี่สิไปอยู่ไสบัดนี้พ่อ
บ่จักแล้ว จักสิไปอยู่ไส
แคมทางบัดนี้
แคมทางบ่ฮู้ เขาบ่ให้อยู่ทุกที่
เขาบ่อยู่บ่ บ่แล้ว เอาเฮ็ดได้จ้ะ เดี๋ยวมีคนมาเห็นเขาก็นั่นแหละเนาะ อยู่แคมทางบัดนี้ สมมุติว่าเขาให้ออกจากป่าจากดอนนี่เนาะ
จ้ะ
เอา โอเค มื้อนี้ก็ลูกก็สิได้เดินทางกลับก่อนพ่อเอ้ย เดี๋ยวถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือเข้ามาก็บ่าวแอก็สิได้มาหาพ่อคือเก่าพ่อเนาะ
จ้ะ
ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเรื่องข้าวเรื่องน้ำ แล้วก็เรื่องไฟนี่แหละหลักๆ สุดเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าน้องน้อยเพิ่นก็ มันถ้าบ่มีไฟมันก็ไห้หยังเนาะ
ไห้นะ น้ำมันนี่ก็ขอนำเขาเด้น้ำมัน
น้ำมันใต้ตะเกียงนี่ได้
จ้ะ ขอนำลุงวาดนี่แหละ ขอนำก็ลุงว่าพอได้ไต้ให้ลูก อยู่ กลางคืนมันบ่เห็นหุง เงินก็บ่มีจักกีบเลย เงินก็ยอมเลยลูก
ยอมเนาะช่วงนี้เนาะ
ได้เท่าไหร่ก็มีปุ้มใส่เขา ได้เท่าไหร่ก็มีปุ้มใส่เขา
ได้ 10 ได้ 5 ก็ปุ้มใส่เขาหมดเลย
ปุ้มใส่เขา หมดตัวนี้ละเวน ชุดนั้นนี่ก็แต่จนไห้ หาเงินบ่ทัน บ่มีข้าวกิน
ไห้เลยบ่
ไห้เลย น้ำตาตกเลย ຢາກເຂົ້າຈົນສັ່ນໝົດ ກະດອງຈົນ ໂອ້ໂຫ ທໍລະມານຂະໜາດ. ຈົນໄຫ້ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ. ຕອນເຊົ້າກໍບໍ່ມີ ຕອນແລງກໍບໍ່ມີ. ໂອ້
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະບັດນັ້ນລະ?
ຂໍນຳເຂົາເຈົ້າແມ່ເຖົ້າ ເຂົາກໍແບ່ງໃຫ້ຕິບໜຶ່ງ.
ເພິ່ນກໍຍັງໃຫ້ເນາະ.
ກິນຜູ້ໜຶ່ງສອງສາມຄຳ. ຍາກເອີຍ
ແຕ່ເຂົ້າອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ຈັກມື້ ໄດ້ບໍ່ ສອງສາມມື້ນະ?
ໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ສອງສາມມື້ເດ້. ຢ່າງໜ້ອຍກໍໄປຂຸດໄຮ່ຂຸດນາເນາະ ຂຸດໄຮ່ຂຸດນາ ໄປເຮັດ ໄປຂຸດມື້ໃດ ມື້ອື່ນບໍ່?
ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວບໍ່ມື້ໜຶ່ງ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວ. ຈັກມື້ຈັ່ງແລ້ວໄຮ່ໜຶ່ງນະ?
ສາມມື້.
ສາມມື້ບໍ່? ຜູ້ດຽວເຈົ້ານະ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ລວມກັນບໍ່?
ລວມກັນ. ກໍມັນຫົກ ມັນບໍ່ມີແປ້ນແບບນີ້ ຄັນແປ້ນແບບນີ້ບໍ່ເຫິງເນາະ. ສອງມື້ກໍແລ້ວ.
ແມ່ນໆໆ ເຮົາຕີເປັນຄັນແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ.
ເຈົ້າ ນີ້ມີແຕ່ຫົກແບບນັ້ນແຫຼະ ຄົນຫັກໄມ້ຕໍ່ກັນເລີຍ ເພື່ອມັນຈະໄດ້ເປັນໄຮ່ນາພໍແຮງ.
ແມ່ນໆ ພໍ່ເອີຍ.
ໂອ້
ມະເກືອ ເອີຍ ພວກເກືອ ເຜັດ ແປ້ງນົວກໍມີເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ.
ມີເທົ່ານີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີ ໝົດເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ໝາກເຜັດກໍໝົດແລ້ວເນາະ.
ໝົດແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວ. ອ່ະ ໂອເຄພໍ່ເອີຍ ມື້ນີ້ກໍລູກກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບກ່ອນພໍ່ເອີຍ ກໍດຽວຖ້າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອ ກໍບ່າວແອກໍຊິໄດ້ມາຫາພໍ່ຄືເກົ່າເນາະພໍ່. ສະບາຍດີພໍ່ເອີຍ ສະບາຍ. ກະຖາງນ້ຳກໍໃຊ້ຕັ້ງ ພາກັນຕັ້ງໄວ້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ກະຖາງນ້ຳກະຖາງຫຍັງໄວ້ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍກຳລັງຊິແກງໜໍ່ໄມ້ໄວ້ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ເພິ່ນກໍວາງແຖວນີ້ແຫຼະ ມັນເປັນຮົ່ມໄອ້ຕົ້ນພອກເນາະ. ບ່ອນເພິ່ນຢູ່ກະມັນເປັນຕູບນ້ອຍໄວ້ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະເມື່ອກ່ອນກະໃຫຍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະໄດ້ຍ້າຍອອກມາຈາກໄອ້ບ່ອນເກົ່າເນາະ ໄວ້ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກະໄລ່ໜີ ເພາະວ່າມັນເປັນທີ່ຂອງເຂົາເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ ກະມາຂໍເຂົາຢູ່ຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍເພິ່ນຢູ່ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນກະຍັງໃຈດີເນາະ ເພິ່ນກະຍັງໃຫ້ຢູ່ກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະ ຖ້າເພິ່ນໄລ່ໜີໄລ່ຫຍັງກະ ຄືກະຊິບໍ່ຮູ້ວ່າພາລູກພາເມຍໄປຢູ່ທາງໃດຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບ່າວແອກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບກ່ອນ ກໍຕ້ອງຂໍກາບສະບາຍດີ ຫຼືວ່າ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄລິບບ່າວແອ ກໍຂໍກາບສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.